แล้วคุณจะเป็นอย่างนั้นได้ไหม จริงปะคุณไม่ทำอะไรให้มันเห็นขึ้นมาว่าคุณก็สมควรกับโอกาสนั้นๆใช่ไหมเช่นคุณกระตือรือร้นอะอยากที่จะเป็นอยากที่จะทำอยากที่จะลุยนะครับเหมือนกับพ่อแม่ผู้ปกครองอะคือคนเป็นลูกหลายๆคนอะคุณสนใจไหมว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของคุณอะ ทำไมต้องขวนขวายทำไมต้องดิ้นรนทำไมต้องดีใจเวลาเขาได้รับโอกาสได้รับงานได้รับเงิน เพราะว่าเขาหวังในสิ่งนั้นๆเพื่อที่ครอบครัวเขาจะสุขสบายลูกของเขาจะสบาย นะครับลูกของเขาจะได้มีโอกาสในด้านวงการบันเทิงเพราะว่าอย่างพ่อแม่หลายๆคนนะฮะสอนลูก ไม่ใช่เลยบอกว่าพ่อแม่หลายๆคนเยอะเลยแหละว่าส่งลูกของตัวเองนะครับ ไปเรียนอย่างสถาบันการสอนการแสดงต่างๆเรียนกับครูต่างๆที่มีชื่อเสียงเพื่อหวังให้เขาเนี่ยได้รับโอกาสในการมีฝีมือคือบางคนไม่ต้องแบบได้รับบทเด่นอะขอแต่ว่าขอให้มีบทบาทในนั้นบ้างสักครั้งก็ยังดีในการเรียน แต่ว่า ต้องบอกว่าที่เรียนยิ่งใหญ่นะครับที่เรียนยิ่งสูงนะครับคุณยิ่งหนาวยิ่งหนาวคือคุณจะมีคู่แข่งเยอะแล้วเวลานักเรียนโรงเรียนการแสดงเลือกครูเลือกเนี่ยเขาจะเลือกคนที่มีฝีมือไปเพราะว่าเขาจะไม่ยอมทำให้เขาเองนั้นเสียหน้าอย่างแน่นอนเวลาส่งนักแสดงไปกองถ่ายต่างๆประมาณว่าเฮ้ยเด็กเนี่ยเด็กจากโมนี้นะเด็กจากโรงเรียนจากนี้แม่งเรียนมาขนาดนี้แต่ฝีมือมีอยู่แค่นี้เขาหน้าก็ไม่เอาละ ไม่มีใครครับไม่มีโรงเรียนสอนการแสดงที่ไหนที่จะส่งเด็กที่ไร้ฝีมือนะครับ ไปลงสนาม คุณจะต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งจะต้องสามารถ acting ในเบื้องต้นได้อย่างน้อยๆอารมณ์ 1-4 หรือ 1-5 คุณต้องได้ไอ้6 7 8เนี่ยคุณค่อยไป เริ่มต้นฝึกหรือว่าเริ่มต้นเรียนรู้เอานะครับอันนี้สำคัญ ขอย้อนกลับมานิดเดียวครับนิดเดียวคือเรื่องของอารมณ์ 1-8 นะครับดีใจเพราะได้ของดีใจเพราะเสียของรักเสียคนรักดีใจเพราะ ดีใจเพราะเจอดีใจเพราะได้ไป ที่นั้นๆดีใจเพราะ โล่งใจ เนี่ย คุณจะต้อง acting ให้เป็น ในอารมณ์ต่างๆแล้วก็ในเลเวลต่างๆเนาะ กลับมาเรื่องของความคิดต่อนะครับเรื่องของความคิดเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาตัวคุณเอง นะครับถ้าคุณคิดบวกคิดไปในทางที่ดีแล้ว ตัวคุณเองอ่ะมันจะเริ่มสะสมสิ่งดีๆเข้ามาในหัวใจของคุณเองถ้าคุณบอกตัวคุณเองว่าเฮ้ยอย่างนั้นน่ะฉันก็ทำได้ฉันแค่รอแค่โอกาสเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะสร้างโอกาสให้กับตัวของเราเอง มีเรียนที่ไหนไปเรียน มีโอกาสที่ไหนคว้าโอกาสมีอะไรให้ลุยเราลุย budget มาก budget น้อยไม่ได้ budget ลุยแม่งทุกอย่างเลย คือเหลือมั่งไม่เหลือมั่งแต่ก็ไปก็ลุย นะครับไปทำงานไปเป็นนักแสดงเป็นเอ็กต้าก็ไปแม้แต่ค่ารถหมดไม่พอใช้หรือว่าต้องลงทุนบ้างก็ไป นึกไว้นะครับจำไว้เลยว่าสมมติคุณได้ค่าตัวเนี่ยเป็นนักแสดงเอ็กต้าเนี่ย300 500 700 ให้คิดว่ามันเป็นแค่ค่าใช้จ่ายในระหว่างวันของคุณ คือมันเหมือนกับการที่คุณเนี่ย ได้เข้าไปสู่สนามจริงไปสู่เวทีจริงถึงคุณจะไม่ได้แสดงเป็นตัวบทเด่นแต่คุณได้เห็นคนที่เขาหนึ่งนะครับเขาทำงานตั้งแต่เช้าเลยคุณจะได้เห็นว่ากองถ่ายเขามาแต่เช้าเนี่ย มีใครมาก่อนบ้างมาทำอะไรบ้างเขาเตรียมความพร้อมยังไง ทีมไฟทีม set up ทีมอะไรต่างๆผู้กำกับ ผู้ช่วย casting คือ ผู้ดูแลนักแสดงสิ่งเหล่านี้นักแสดงคนต่างๆเหล่านี้เขามากันกี่โมงเขามาเขาทำอะไร นักแสดงตัวหลักๆมาเขามาต้องทั้งหมดเราไปถึงเราไป เรามาถึงเราทำอะไรครับเราเล่นโทรศัพท์ต่างกันปะต่างกันเลยอย่างได้ชัดเจนเลยใช่ปะ แต่ถ้าคุณอยากสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเองคุณลองเริ่มต้นทำแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย นะครับแล้วลุยกับมันนะครับเมื่อไปถึงกองถ่ายปุ๊บอะไรที่ช่วยได้ในกองถ่ายคุณยินดีอาสาช่วยเขาอย่างเช่นคุณอยู่ใกล้ๆสวัสดิการกองเนี่ย มีแสดงมาหรือว่ามีทีมงานมาเนี่ยมากินน้ำอย่างเงี้ยคุณอาจจะช่วยเขา ในการตักน้ำก็ได้เพราะว่าเขาต้องตักกันเองใช่ป่ะแต่ถ้าคุณตักให้เขามันก็อาจจะเป็นมิตรภาพอีกมิตรภาพหนึ่งหรือว่ามันอาจจะเป็นการแบ่งเบา แม่ครัวก็ได้เพราะแม่ครัวก็ขี้เวียนอยู่ประมาณว่าแบบคือนักแสดงเรื่องมากอะนู่นนี่นั่นก็เรื่องมากกันอะทีมงานก็เยอะอีกอะไรอีกเนี่ยเขาอาจจะเหนื่อยเราอาจจะไปช่วยเขาช่วยหยิบยกอะไรต่างๆแบบนั้นก็ได้นะครับอย่างที่สองนะครับคือถ้าคุณไม่กล้าเนี่ยคุณก็ไปทักทายอันนี้ก่อนทักทายแม่ครัวทักทายอะไรก่อน ป้าวันนี้ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมตื่นแต่เช้าต้องเหนื่อยแต่เช้าเหนื่อยแย่เลยนะครับวันนี้ มีอะไรให้ช่วยบอกเลยนะอันนั้นน่ะเดี๋ยวหนูช่วยไหมอันนี้หนูช่วยไหมถ้าเขาบอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็บอกให้เขาสู้ๆนะคะวันนี้เรามาลุยไปด้วยกันทั้งวันนะครับ เขาจะสงสัยเลยว่าเฮ้ยคุณเป็นใครทำไมมารยาทคุณดีจัง แล้วก็สำคัญสิ่งแรกที่เขารู้สึกจากหัวใจของเขาเลยนะฮะนั่นคือความอบอุ่นในหัวใจที่เราไปแสดงความเป็นห่วงเป็นใยเขาไปแสดงความมีมิตรภาพของเขามันอาจจะทำให้เขาเนี่ยจากที่หงุดหงิดอยู่หรือว่าจากอารมณ์ไม่ดีอยู่เขาอาจจะยิ้มไปได้ยิ้มได้เนี่ยทั้งวันเลยก็ได้ใช่ไหมนั่นคือการให้สิ่งดีๆอย่างต่อไปครับอย่างที่สอง นะครับ ทักทายนะครับนักแสดงด้วยกันคนรู้จักในนั้นนะครับคือคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยในกองถ่ายนะคุณสามารถทักทายได้ทุกคนนะเป็นไงบ้างพี่สบายดีไหมหรือว่าถ้าทักทายนักแสดงด้วยกันเนี่ยก็แลก contact connection กันไว้ นะครับว่านี่นะขอแลก connection กันไว้หน่อยได้ไหม แต่ถ้าคุณไม่กล้าแลก connection อยู่ไปแลก connection ก็จะแปลกๆใช่ไหม อ่ะคุณก็อาจจะขอเซลฟี่กับเขา หรือว่าแบบว่า ทุกคนมาถ่ายรูปเซลฟี่กันหน่อยบันทึกความทรงจำกันหน่อยค่ะบันทึกกันหน่อยครับอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้ใช่ไหมแล้วก็ขอ add ไลน์ทุกคนแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบของเขาเป็นไงบ้างอันนี้ชื่ออะไรเหรอครับ มาไกลไหมเป็นคนที่ไหนเนี่ย วันนี้เล่นบทมารับบท อะไรคะ มารับบทอะไรครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ขาไปมารับบทอะไรเหรอครับ อันนี้เป็นมือใหม่มากๆเลยบางทีเนี่ยเราอาจจะทำงานการแสดงมานานละมาเยอะละมีงานเยอะละ แต่เราสามารถทำตัวได้เราสามารถทำตนได้ไม่ใช่แข็งหรือไม่ใช่อีโก้เฮ้ยกูเคยวันนี้นะกูมารับบท extra main ไป แล้วเยอะยิงให้กูเป็น extra main พวกมึงเหรอ extra ทั่วไปไม่คุณ คือถ้าคนทำแบบนี้ ให้10 ปีคุณก็อยู่แค่นั้นแหละ จริงไหมแต่ถ้าคุณมีมิตรภาพนะครับมิตรภาพเหล่านี้จะดึงจาก1สู่2จาก2สู่3จาก3สู่4จาก4สู่5จะดึงกันไปเวลามีข่าวงานออกมานะครับเขาก็จะดึงกันไปอย่างเช่นกลุ่มนักข่าวเนี้ย ในกลุ่ม LINE เนี่ยก็จะมีกลุ่มนักข่าวกลุ่มเฟซก็มีกลุ่มนักข่าวก็คือนักแสดงที่เป็นนักข่าวอ่ะเขาก็จะดึงไปเอ้ยนี่มีงานนี้มานะงานนั้นมานะงานนี้มานะมีอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ไว้นะเนี่ยเห็นปะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้โอกาสเข้าไปอีก คุณสร้างอย่างวันนี้คุณออกกองนะครับมีนักแสดงในกองอ่ะ หลายร้อยคน ไม่เอาง่ายอันนี้เล็กๆน้อยๆมีสัก10 คน คุณสร้าง connection เข้าไว้บางทีคุณอาจจะได้งานต่อณวันนั้นๆในตอนที่คุณเนี่ยสร้างโอกาสตั้งมิตรภาพตรงนั้นเลยก็ได้ เพราะว่าเอ้ยเนี่ยลองงานนี้ดูดิเพิ่งมี broadcast มาลองส่งงานดูนะ คุณได้มิตรภาพเขากล้าบอกคุณบอกว่าคุณรู้จักเขาแล้ว จริงไหม คือถ้าระหว่างที่พูดอยู่เนี้ยครับอยากให้นะครับ หลายๆคนนะครับที่มองเห็นโอกาสนะครับลองนะฮะลองเลยว่าลองจดออกมาดูเป็นข้อๆว่าพี่แผนเนี่ยพูดอะไรออกมาบ้างคือจดสรุปออกมาอะไรที่มันสำคัญอะไรที่มันสามารถนำไปปรับใช้ได้เนี่ยลองนำไปปรับใช้ดูนะครับเพราะจากประสบการณ์ตั้งแต่พี่แผนก็เริ่มต้นนะครับเมื่อก่อนก็เริ่มต้นจากการเป็น staff นะครับ staff ที่ staff event นะครับแล้วก็เริ่มต้น ถ้าใครที่ทันรุ่นกันก่อนตั้งแต่เว็บกองสตูดิโอนะตอนนี้ไม่ได้เข้านานละน่าจะเจ๊งไปนานแล้วหรือว่าเปลี่ยนคือยกเลิกไปแล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเข้าหรือไม่ค่อยมีคนดูแลนั่นเองนะฮะ ตั้งแต่ยุคนั้นนะยุคเมื่อตั้งแต่2014 2013 2012แล้วมั้งนานมากนานมากยุคกล้องสตูดิโอกล้องสตูดิโอจะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมงานนะครับต่างๆทุกแขนงช่างภาพช่างแต่งหน้านางแบบนักแสดงนะครับถ่ายแบบอะไรพวกนี้ เป็นเว็บที่รวมเหล่านั้นมานะครับพี่แหวนเกิดตั้งแต่ยุคนั้น คือ มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเว็บนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็มันจะมีงาน broadcast เรื่อยๆเราก็ส่งไปเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงเอ็กต้า นะครับเริ่มต้นจากเอ็กต้า น่ามีหลายๆคนนะที่เป็นน้องๆที่ยังรู้จักกันอยู่ในปัจจุบันนะแต่ว่าน่าจะลืมๆกันไปแล้วแหละก็ อันนั้นรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดครั้งแรกที่ไปเนี่ยจะเป็น Extra Pepsi ถ่ายเป๊ปซี่ที่เขาใหญ่มั้งแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา เป็นอะไรที่สนุกมันแต่อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยจริงๆนะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานในวงการต่างๆที่พี่แผนทำอยู่ในปัจจุบัน ตอนนั้นก็รู้จักเพื่อนนักแสดงด้วยกันน้องๆนักแสดงด้วยกันเนื่องจาก เรามีโทรศัพท์อยู่แล้วเราไม่รู้จะทำอะไรเราแล้วนักแสดงแม่งเยอะเริ่มต้นขอเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปให้เขาเก็บเป็น portfolio ให้เขาแล้วก็ add เขาส่งรูปให้เขาได้มิตรภาพกลับมา ดีไหมเฟียไหมแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอคนถูกใจใช่ไหมแล้วเราก็ขอถ่ายรูปเขาแล้วส่งรูปให้เขาเราอาจจะได้รู้จักเขาก็ได้เป็นการไปให้เขาก่อนที่ไม่ใช่อยู่ดีๆไปบอกว่าเราชอบเธอนะแล้วก็ขอเบอร์ขอไลน์ขอ PIN BB มาไม่ใช่ คือเราใจเราบริสุทธิ์เราคิดจะไปให้เขาก่อนเราก็จะได้มิตรภาพกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแต่ปัจจุบันเราเล่าปัจจุบันสัก2 นาทีแล้วกันนะปัจจุบันนะพี่แผนเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ iohope Enterprise รับผลิตงานสื่อมีเดียภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวทุกชนิดเป็นเบื้องหลังเป็นเอาง่ายๆเป็นกองถ่ายเล็กๆเป็นกองโจรนะครับปัจจุบันก็ผลิตงานนะพวกงาน video present งาน กำลังจะเริ่มพวกงานซีรีส์งานละครแบบเป็นรูปเป็นร่างเพราะส่วนใหญ่ก็จะไปเป็น outsource เขาก็คือเรามีอุปกรณ์เรามีอะไรพร้อมแต่เราขาดโอกาสนะแต่พี่แหวนไม่ได้มองว่าพี่แหวนขาดโอกาสก็คือเรามีอุปกรณ์มีอะไรพร้อมเสร็จปุ๊บเราอาสาไปช่วยถ่ายกองนู้นกองนี้กองนั้นปุ๊บเมื่อเขาเห็นคุณภาพของกล้องเมื่อเขาเห็นคุณภาพของฝีมือพี่แหวนใช้สไลด์ได้ใช้เครนได้ใช้ gimbal ได้ใช้ได้ทุกอย่างมันก็คือเราถ่ายรูปเป็นเบื้องหลังให้เขาเนี่ยถ่ายให้เขาฟรีแล้วก็ส่งให้เขาส่งให้นักแสดงบ้างอะไรบ้างเนี่ย เป็น connection ไปเลย แล้วเราก็ได้งานเบื้องหลังมาเรื่อยๆแล้วก็ไปลองเป็น ตากล้องผู้ช่วยตากล้องในกองถ่ายมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่เป็นช่วงหนึ่งช่วงนั้นน่ะที่แบบhappy นะกับการทำงานในกองถ่ายแต่ว่าเราเริ่ม พอเพียงกับสิ่งที่เราทำอ่ะเราตอบโจทย์ของเราแล้วเราอยากทำอะไรเราทำได้ทำได้เราก็เลยเริ่มหันมาทำ production อย่างตอนเนี้ยปีเนี้ยมาเริ่มทำ production แบบเต็มตัวหันด้านทำวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ละครอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับในปีนี้แล้วก็ปีหน้าประมาณ10ตัวได้นะครับที่จะ on air ทางโซเชียลแล้วก็ทางเคเบิลแล้วก็ทางดาวเทียมนะครับถ้ามีโอกาสดีๆนะครับมีผู้สนับสนุนดีๆเราก็จะพานักแสดงทุกคนที่อยู่ในสังกัดที่รู้จักกันเนี่ยที่เป็นนักเรียนเนี่ยก็คือจะพาเข้าไปอยู่ใน เปิดโอกาสอยู่ในช่องทีวีบ้างนะครับเชื่อว่าไม่มีคำว่าทำไม่ได้อะถ้าเราเริ่มต้นลงมือใช่ไหม เมื่อรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดึงมาอย่างที่พี่แผนผลิตได้บางทีถ้าผลงานพี่แผนมันปังขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บเฮ้ยช่องแม่งซื้อไปเลยเราไม่ต้องเสียค่า airtime แสนสองแสนใช่ป่ะ แล้วทุกคนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้เป็นครอบครัวด้วยกันตอนนี้เรียนการแสดงอยู่ด้วยกันเรียนพิธีกรอยู่ด้วยกันตอนนี้จะมีโอกาสได้ลงมาอยู่ในช่อง นะดีไหมคุ้มค่า ต่อเข้ามาเรื่องของโอกาสต่อ เดี๋ยวแนะนำตัวไปหมดอันนั้นเป็นด้าน production แล้วก็เป็นช่างภาพเป็นช่างวิดีโอช่างตัดต่อเป็นโปรดิวเซอร์ได้เป็นครีเอทีฟเขียนบทเขียนสคริปต์ได้เป็น AE Account Executive AE ย่อมาจาก Account Executive นะครับทำได้นะครับเป็นผู้ช่วยได้เป็นเด็กยกของเป็นเด็กยกไฟเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำได้ทำได้หมดเลยครับอยู่ในกองถ่ายนะครับก็ เป็นอีกหลายๆสิ่งที่ได้เรียนรู้มานะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เรียนรู้มาเรื่อยๆหลายๆอย่างมันทำให้เราเนี่ยเป็นอย่างทุกวันนี้ทำได้อย่างทุกวันนี้แล้วก็สามารถเติบโตได้อย่างทุกๆวันนี้เนี่ย อันนี้วิวสูงขนาดนี้อยู่ในห้องนะครับแบบนี้นะครับห้องนอนแบบนี้ก็รกๆหน่อยนะครับ เสียก็ล่ะโอกาสที่เราจะได้มีคอนโดแบบนี้ถึงตอนนี้มันยังไม่ใช่ของเราเถอะ <laughs> เดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นของเรา นะ ไม่มีอะไรยากเกินถ้าเราลงมือทำนะครับ ต่อถ้าเรามีเป้าหมายลงมือทำนะครับแล้วคุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน22นาทีผ่านไปนะครับกับความรู้ที่ดีทริคดีๆนะครับที่จะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันนะฮะมันอาจจะทำให้ดูน่าเบื่อแต่สิ่งที่พี่แผนพูดนะครับมันมาจากประสบการณ์จริงแล้ว EP หน้าๆนะครับพี่แผนก็จะมาเล่าเรื่อยๆนะครับว่าจะมีอะไรที่มาต่อยอดจากคลิปนี้บ้างนะครับยังไงก็มาพบแล้วก็ทักทายกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันที่แฟนเพจนะครับพี่แผนบวรทิพย์กิติพิพัฒน์ชัยคุณธีระธาตีนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่พี่แผนทำได้เนี่ยคือเรื่องของการตลาดออนไลน์นะทำได้แม่งทุกอย่างอะ คิดได้คิดโปรเจกต์ได้ผลิตได้แล้วก็ทำการตลาดได้ลุยแบบเนี้ยให้กับลูกค้าได้ครบช่องทางครับ อย่าลืมฝากแฟนเพจฝากแฟนเพจไปแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมมาทักทายกันเนาะใครอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับเผื่อจะมีคำแนะนำนะครับแล้วก็ EP หน้าเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำโปรไฟล์หรือพูดเลยดีพูดเลยก็ได้ครับไม่ลายังไม่ลา